นการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่2นะครับเบรกนี้ครับเรามีคุณพีททองเจือนะฮะคุณเมริซ่าลอสนะครับรวมไปถึงคุณหนุ่มกรรชัยรอกันอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพบรรยากาศงานบวงสรวงละครเรื่องดงดอกงิ้วทางช่อง 8 นั่นเองค่ะพี่เต้ยค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นฝีมือของผู้จัดละครคนเก่งอย่างพี่ก้องปิยะนั่นเอง
ครับ
แล้วก็พระเอกนางเอกเนี่ยเรียกว่าเป็นการโคจรมาพบกันครั้งแรกของพี่พีทองเจือแล้วก็สาวพอลล่าเทเลอร์ของเรา
อืม ครับ
รวมไปถึงยังการเป็นการพลิกบทบาทแล้วก็ character ครั้งยิ่งใหญ่ของสาวโฟสกลรัตน์ที่ต้องมารับบทเป็นพริตตี้ขี้วีนอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับ เออ
และแน่นอนค่ะเราเจอพระเอกของเรื่องค่ะพี่เต้ยอย่างพี่พีททองเจือเนี่ยต้องขออัปเดตเลยว่าช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าผู้จัดละคร
ครับ อืม
จะแบบเฮ้ยติดต่อให้ลูกๆของพี่พีทเนี่ยมาเล่นละครเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วก็รวมไปถึงเห็นว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะทำละครให้ลูกๆเล่นเองด้วย
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอเออ
จริงๆแบบนี้เนี่ยจะดูว่าเป็นการผลักดันลูกๆเกินไปหรือเปล่าแล้วก็รวมไปถึงน้องๆเนี่ยมีแววของการเป็นนักแสดงบ้างไหมเราไปฟังพี่พีทค่ะ
อื ม ครับ
ก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ นอกจากรายการนอกจากละครแล้วเนี่ยก็ ทำรายการด้วยนะครับเป็นรายการเป็นเรียลิตี้ของนักแข่งครับอยู่ในช่อง THV ด้วยครับก็จริงๆงานที่บริษัทก็เยอะอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้น้องๆเริ่มโตขึ้นนะครับคนโต9ขวบ7ขวบแล้วก็ พอบริหารเวลาได้แต่ว่าให้คิวทั้งหมดสมมติว่า7วันนี้ให้คิวทั้งหมดกับการทำงานในวงการบันเทิงไม่ได้นะฮะจะได้แค่2หรือ3วันแค่นั้นเองซึ่ง ก็พยายามช่วยผู้จัดซึ่งบางครั้งเนี่ยมีความต้องการในตัวนักแสดงแต่ว่าเวลามันไม่ลงตัวนะแต่ตอนหลังนี่ก็พยายามบริหารให้ดีที่สุดแต่ว่าก็ยอมรับว่าตอนนี้ก็เหนื่อยพอสมควรเพราะว่า พวกอย่างพุธพฤหัสก็จะประชุมทำงานแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะออกแข่ง นะครับจันทร์อังคารก็จะถ่ายละครก็แบบแน่นมากๆเลย ก็มีครับผมแต่ว่าคิดว่า <coughs> คงจะให้เขาเล่นตอนช่วงโรงเรียนปิดอย่างเดียวอาจจะทำละครเองด้วยน่าจะเป็นเด็กๆ adventure มากกว่านะครับเพราะว่า <coughs> ลักษณะก็คือเราใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็แถวที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีสวนสัตว์มี adventure park มีอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแล้วเนื้อเรื่องน่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ จริงๆแล้วสิ้นปีเนี่ยก็จะทำละครของตัวเองด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นแนวแอคชั่นเพราะว่าไม่ได้อยากทำอะไรแต่ว่าอยากทำลักษณะแนวละครที่ตัวเองชอบนะน่าจะเริ่มทำประมาณสิ้นปีให้เขามีประสบการณ์ดีกว่าครับแต่ว่าถ้าให้งานทำงานเต็มตัวอยากให้เรียนจบก่อนเพราะว่าที่เราผ่านมาผมทำงานตั้งแต่เด็กๆก็ชีวิตในวัยเด็กหายไปนะฮะก็ พอเราหยุดทำงานเราก็จะไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่ น้องๆคนโตเซย่าคือโชคดีที่น้องๆ3คนเนี่ยได้ทุนการศึกษาอยู่ที่ Superstar Academy นะครับก็ เซย่ากับมิย่าเรียนบัลเล่ต์เพิ่งได้เกียรตินิยมไปนะครับแล้วก็เซย่าร้องเพลงเพราะมากนะครับก็เรียนร้องเพลงที่นั่นด้วยกับมิย่าแล้วก็คนเล็กน้องโรเตอร์ผู้ชายเนี่ย5 ขวบครึ่งก็เป็นมือกลองอยู่ ตีกลองอยู่เพราะฉะนั้นก็เหมือนว่าให้เขารู้จักมีวินัยในการฝึกตัวเองอย่างที่เล่าให้ฟังอยากให้เขามีประสบการณ์และมีวินัยในการใช้ชีวิตมากกว่านะฮะไอ้สิ่งเหล่านี้น่าจะเป็นสิ่งที่ ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์มากกว่าครับ
ค่ะก็อย่างที่พี่พีทเขาบอกนั่นแหละจริงๆแล้วผู้จัดเนี่ยก็มาติดต่อเยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะให้ลูกๆเนี่ยให้น้องๆเนี่ยแสดงละครจริงๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ขอเป็นช่วงปิดเทอมอย่างเดียวเลยค่ะพี่เต้ยคะส่วนเรื่องที่จะทำละครแล้วก็เป็นผู้จัดเองแล้วก็ให้ลูกๆเล่นเนี่ยเขาบอกว่าแนวละครที่จะทำเนี่ยจะเป็นแนวแบบเด็กๆ
อ๋อครับ
adventure มากกว่า
คือลูกเป็นพระเอกนี่เหรอ
ประมาณนั้นหลายคนก็จะแบบเฮ้ยมันจะดูเป็นการผลักดันลูกเกินไปหรือเปล่าพี่พีทบอกว่าให้เขามีประสบการณ์ดีกว่าครับ
อ๋อ อืม แต่จริงๆแล้วป๋าดันเองไม่แปลกนะคือถ้าเราไปดันคนอื่นสิค่อยแปลกอยู่ลูกเราเองใช่ไหมล่ะ
ส่วน ถูกต้องส่วนพี่พีชก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนโตน้องเซย่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรียนบัลเล่ต์แล้วก็เพิ่งได้เกียรตินิยมไปด้วยแล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงเนี่ยได้เพราะมากๆด้วย
อืม นะฮะแต่อย่าบอกน้องเซย่าน่ารักจริงๆนะฮะหน้าเหมือนแม่เป๊ะเลยไม่น่ารักน่ารัก
ใช่แล้ว เดี๋ยวรอติดตามดูว่าละครของพี่พีชเนี่ยว่าใครจะเป็นเล่น
อืม
ลูกตัวเองแหละ
ถูกต้องเห็นว่าเมื่อกี้พี่พีชก็บอกว่าจะดันลูกเองเดี๋ยวพี่ดันชิโร่บ้างดีกว่า
ใช่ เอาเลยพี่เต้ย
ให้เป็นพระเอกหนังดีกว่า
หนังอะไรอะ
<laughs> มากันที่สาวสวยวันนี้ดีกว่าครับสำหรับนี่เลยเมลิซ่ารอสนั่นเองนะครับก็ล่าสุดได้ไปเจอในงานนี่แหละนะฮะบวงสรวงละครดงดอกงิ้วนะครับเลยต้องอัปเดตนิดนึงเห็นว่าเรื่องนี้
ค่ะ
character ร้ายมากนะฮะมีการปรับตัวหรือว่ามีการเรียนอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างนะครับรวมไปถึงนะฮะพลิกบทบาทครั้งนี้เนี่ยต้องมีการบอกว่าทำการบ้านเยอะขึ้นหรือเปล่านะครับเล่นกับคุณพีททองเจือเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็ตื่นเต้นไหมเห็นว่าจะ
อืม ค่ะ
on air ในวันที่ 21 นี้แล้ว
โอ้โห
เพิ่งบวงสรวงไปแป๊บเดียว on air เลย
ก็คือพรุ่งนี้เอง
ใช่จะเป็นยังไงไปติดตามกันครับ
ก็เรื่องนี้นะคะไมค์ก็รับบทเป็นแสงดาวค่ะ ก็คือเป็นเลขาของพี่พีทในเรื่องพี่พีทก็จะเป็นพระเอกซึ่งเป็นเหมือนกับเป็นผู้บริหารใหญ่ของโรงแรมใช่ไหมคะแล้วก็ในเรื่องนี้ ตัวของเลขาคือแสงดาวเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ชิดพระเอกตลอด คือไม่ว่าพระเอกทำอะไรเนี่ยอยู่ในสายตาตลอดค่ะ แล้วก็เป็น เรื่องแรกที่ เล่นร้าย ต้องเรียกว่าทำการบ้านเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ต้องทำความเข้าใจกับบทกับ ตัวละครว่า แสงดาวคิดยังไง แล้วก็ต้องสื่อสาร ความเป็นตัวตนของแสงดาวออกมาให้คนดูเข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะคือค่อนข้างพลิกเยอะเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ต้องแบบ คือต้องจูนค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่า ในเรื่องเนี้ย ตัวละครของแสงดาวเนี่ยจะมีพัฒนาการของความ เรียกว่า ร้ายมากขึ้นเป็น step อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีวิธีการ ที่จะ เขาเรียกว่าเขามีแผนการที่อยากจะได้พระเอกเนี่ยมาเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เขาจะมีวิธีของเขาแบบเพิ่ม step ความร้ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในเรื่องก็พี่พีก็เป็นคือพี่พีก็เป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้วอะค่ะก็เวลาเข้าบทด้วยกันก็จะค่อนข้างทำงานง่ายอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะมีแบบสอนด้วย มีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะช่วยค่ะทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะถามว่าเรื่องนี้ก็แรกๆก็เกรงค่ะเพราะว่า ในเรื่องนี้นี่นักแสดงแต่ละท่านเนี่ยนะคะเป็นมืออาชีพทั้งนั้นเลยแต่ว่าก็เรียกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆสำหรับมาริซาที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงมืออาชีพทุกๆคนค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะยังไงก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะสำหรับละครเรื่องดวงดอกงิ้วค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เรื่องราวเข้มข้นจริงๆแล้วก็อย่าพลาดนะคะทุกตอนนี้เรียกว่าพลาดไม่ได้เลยเรื่องราวแบบอาจจะมีพลิกผันตลอดเวลาเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นักแสดงทุกท่านเนี่ยนะคะอยากจะบอกว่า สุดๆจริงๆแซ่บมากเรื่องนี้ค่ะ
นะเพราะว่าเรื่องนี้ก็ทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากๆนะฮะเพราะว่าเป็นการพลิก
ค่ะ
character จากละครเรื่องที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ
ถูกต้องเพราะว่าถ้าใครติดตามผลงานของสาวเมดิซ่ารอสเนี่ยผลงานที่ผ่านมาจะเป็นแบบเฮ้ยผู้หญิงหวานๆแล้วก็สไตล์คุณหนูคุณหนูเป็นคนดีแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องมาเล่นร้ายด้วยอย่างที่พี่เต้ยบอก
ครับ ถูกต้องก็ติดตามกันได้นะครับ21 เมษายนนี้กับทางช่อง 8 นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ดงดอกงิ้วแค่คิดนะฮะคุณพอลล่าเทเลอร์เป็นเมียหลวงที่ตบกระจายนะครับคุณโฟสโกลัสเป็นพริตตี้
พรุ่งนี้แล้ว21 ใช
คุณพีททองเจือเป็นพระเอกก็โอ้โห
่ จะบอกว่าดารานักแสดงมากฝีมือเนี่ยคับคั่งจริงๆสำหรับละครเรื่องนี้ยังมีสาวโบวี่อัธมาด้วยแล้วก็ยังมีนักแสดงอีกหลายๆคนก็รอติดตามดูว่า character ของตัวละครแล้วก็นักแสดงเนี่ยจะเป็นยังไงพรุ่งนี้เลยดงดอกงิ้วค่ะปิดท้ายวันนี้ค่ะกับภาพข่าวจากเว็บไซต์สยามดารานั่นเองที่เป็นข่าวของพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็พี่เมย์เฟื่องอารมณ์นั่นเองเขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่รักที่
ถูกต้องนะครับอ่ะ
ควงคู่หวานกันมานานกว่า10 ปีเลยทีเดียวสำหรับคู่รักพิธีกรอารมณ์ดีอย่างพี่หนุ่มกรรชัยกับนางร้ายหน้าหวานและที่สำคัญเนี่ยสวยมากๆเลยสำหรับอย่างพี่เมย์เฟื่องอารมณ์ค่ะที่หลายคนเนี่ยก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักทีแต่
ครับ
เมื่อไม่นานมานี้นะคะพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ออกมายอมรับแล้วว่ามีแผนที่จะแต่งงานกับพี่เมย์อยู่แล้วเนี่ยแน่นอนพร้อมยอมรับอีกด้วยว่าณตอนนี้เนี่ยนะคะตนเองเนี่ยอยากที่จะมีลูกแล้วโดยไม่ซีเรียสถ้าเกิดว่าพี่เมย์เนี่ยจะท้องก่อนแต่งด้วยนั่นเอง
อ๋อ
เนื่องจากอายุทั้งคู่เนี่ยอย่างที่รู้กันก็คือแบบเฮ้ยเริ่มเยอะแล้วนะถ้าเราอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยพี่เมย์เนี่ยสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยนั่นเองค่ะแล้วก็พี่หนุ่มกรรชัยก็ยังได้ยอมรับอีกด้วยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้พาพี่เมย์เฟื่องอารมณ์ของเราไปทำกิฟมาแล้วเหลือแค่เพียงอย่างเดียวว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ
ครับ อ๋อ
จะมีข่าวดีหรือเปล่าก็เท่านั้นเองค่ะแต่ว่าอยู่ๆค่ะมันดันมีกระแสเมาส์ออกมาว่าพี่เมย์เนี่ยตั้งท้อง
ครับ อ่า
ในโลกไซเบอร์เนี่ยก็คือเนื่องจากมีคนตาดีเนี่ยค่ะเห็นพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเข้าไปโพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดพิธีกรสาวรุ่นน้องอย่างสาวนุ้ยสุจีราเป็นข้อความว่า
ครับ
HBD มีความสุขมากๆนะมีลูกเร็วๆแล้วก็วงเล็บ
อ่ะ
เขาแซงก่อนนะ ชีวิต happy ไม่เจ็บไม่ป่วยรักนุ้ยนะพี่หนุ่มกรรชัย
เพราะอย่างที่รู้กันคุณนุ้ยก็เพิ่งแต่งงานกันไปเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าพี่หนุ่มบอกขอแซงก่อนนะกิฟมันลงล็อกพอดี
ใช่แล้วค่ะ ขอ นี่ไม่ได้ขอแซงเขาบอกเลยว่าเขาแซงก่อนแล้วนะ
อ๋อ
ไอ้ข้อความตรงนี้หลายๆคนก็เลยคิดว่าน่าจะมีข่าวดีแล้วนั่นเองค่ะจากข้อความดังกล่าวเนี่ยจึงทำให้เป็นที่สังเกตของ
ครับ
เรียกได้ว่าหลายๆคนในโลกไซเบอร์แต่ว่าเขาเนี่ยก็ติดต่อไปทางพี่หนุ่มแล้วแต่ติดต่อไม่ได้ก็เลยติดต่อไปทางคนใกล้ตัวหรือว่าคนสนิท
ครับ
เขาบอกว่าไม่ได้ยินข่าวนี้เลยรอฟังจากปากของทั้งคู่เองดีกว่าน่าจะได้รับคำตอบที่ชัดเจนมากกว่านี้
อย่างว่าเรื่องดีๆนะฮะก็ต้องแสดงความยินดีด้วยแต่ว่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวรอเจ้าตัวออกมาพูดดีกว่าว่าบทสรุปเฮ้ยแซงคุณนุ้ยจริงเปล่าหรือยังไง
ค่ะ ก็นี่ไงค่ะพี่หนุ่มบอกว่าเขาแซงก่อนแล้วนะ
นะฮะก็ถ้าเป็นจริงแล้วกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับเรารับรองว่าลูกมาต้องบอกว่าน่ารักเหมือนคุณหนุ่มนะ
ค่ะ ห
หลายๆคนว่าอย่าเจ้าชู้เหมือนคุณหนุ่มไม่เอานะ
นูว่าเอาแค่ความน่ารักความทะเลนบอกไอ้เจ้าชู้เนี่ยเก็บไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวรอติดตามดูรับรองว่าถ้ามีข่าวดีคุณหนุ่มต้องบอกว่ามีการแถลงข่าวหรือว่าบอกจากปากคุณหนุ่มเอง
ใช่แล้วค่ะ
ดีกว่านะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาอีกแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 แล้วก็รวมไปถึงขอบคุณผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยค่ะสามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ติชมรายการกันได้ครับที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ